ไปสิคะไปดูกันอีกเซตหนึ่งจุกๆสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการทางออนไลน์ค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ จัดเป็นชุดชุดหนึ่งประมาณสามรายการ ซึ่งบางทีก็จะประมาณ สี่ถึงห้า ชุดอย่างต่อเนื่องค่ะ รายการนี้นะคะ ลูกค้าปิดการเช่าเลทหลวงพ่อรวยแปดบาทหน้าร้านพร้อมสั่งเลี่ยมสายฝังทองเพิ่มอีก step หนึ่งจ้ะก็ไม่น้อยหน้าสิคะ แล้วก็สั่งงานกรอบแบบสไตล์สามหูไปนะคะ อีกสองเซต เดี๋ยวมีต่ออีกเซตหนึ่งจุกๆค่ะ ทุกเซตนั้นจะต้องผ่านการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ แนบให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจแบบฝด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 ค่ะ ทริปนี้นะคะ ลูกค้าขอ request นะคะ เป็นของฝากนะคะ limited ที่ทางร้านจัดทำให้สำหรับลูกค้าที่รักพระจริงๆนะคะ เพราะว่าตัว velvet ที่ซอสั่งทำนี้มีความนุ่มนุ่มนุ่มมากพิเศษจริงๆสำหรับคนรักพระนี่สะสมพระเก็บแบบทนุถนอมได้แบบชิลๆเลยจ้ะ นี่คือขั้นตอนหนึ่งนะคะสำหรับการแพ็คจัดส่งของให้กับลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้กล่องนะคะ velvet สุดหรูที่ซอคัดสรรตัว material หรือวัตถุดิบที่อยู่ด้านในนะคะมาเป็นพิเศษ ก็สั่งซื้อได้นะในราคาพิเศษ แต่ขออนุญาตให้ลูกค้าแลกซื้อในราคาแบบพิเศษเลยจริงๆนะคะไม่มีขายข้างนอกเลย ก็กดสั่งได้ทาง inbox ของเพจร้านของเรานะคะ นอกจากเราจะทำการแพ็คด้านในให้เสร็จแล้ว ด้านนอกก็รองด้วย bubble อีกสามชั้นนะคะ แล้วห่อของแถมเพิ่มเข้าไปให้อีกแบบจุกๆเลย ท่านนี้จะได้ของแถมที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาใช้บริการเยอะมากด้วยความที่เราไม่อยากจะให้ลูกค้าได้คอลเลกชันของสะสมที่ซ้ำกัน นอกจากลูกค้า request แบบ อันนี้คือชอบมากพิเศษ ก็จะต้องให้เป็นพิเศษลูกค้าไปนะคะ ต้องให้เขานะคะเพราะเขาเลี่ยมทีนี่ประมาณเกือบ สี่สิบ รายการได้แล้วนะคะ ท่านนี้ ซึ่งลูกค้ายังไม่เคยมาที่หน้าร้านเลยสั่งแต่ออนไลน์อย่างเดียวเลยนะคะ ลูกค้าเซตนี้นอกจากนี้นะคะ ก็ทำการแพ็คกล่องนะคะ ปิดผนึกให้เรียบร้อยพร้อมกับซีลพลาสติกนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการกรีดฉีกขาดหรือโดนของเปียกๆนะคะ ก็จะไม่เกิดความเสียหายต่อตัวกล่องนะคะของทางร้านของเราค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นลูกค้าอยู่ที่ไหนทั้งต่างประเทศหรือประเทศไทยนะคะ ก็สามารถส่งมาใช้บริการกับทางร้านของเราได้ค่ะ ซึ่งเดือนนี้มีโปรโมชั่นขอแจกของแถมอั่งเปานะคะ ให้กับลูกค้ามูลค่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทแบบก่อนใครนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้ต้องมาจัดค่ะ ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับใบ cer ที่ให้ลูกค้าได้อุ่นใจแบบมั่นใจที่ลักษิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ